ลองทากันเลยนะคะนี่หน้าตอนเชา้าเราสดจริงนี่นะคะอ่าแล้วก็เขาบอกว่าเห็นผลภายใน2นาทีอันนี้ก็เลยตั้งไว้นะ2อนาทีแล้วเดี๋ยวมาจับเวลากันเนาะฉีกซองก่อนนะคะนี่เปื้อนเนื้อข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นะนี่เป็นแบบชมพูส้มๆแล้วก็เนื้อแบบ คนคนอยู่เหมือนกันเนี่ยไม่ไหลเท็กเจอร์ไม่แบบไม่รันนี่นี่เห็นไหมอ่ะเรามาลองทากันนะคะแล้วก็จับเวลาเดี๋ยวทาเสร็จแล้วจับเวลาเนาะซูมขอซูมมาใกล้ๆก่อนจะได้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงนะคะสองนาทีเออว้า <c oughs> นี่ถุ่มใต้ตาเหรอครับคุณพี่ทาข้างเดียวไปเลยนะจะเห็นไหมเนี่ยทั้งปูดทั้งบวมทั้งชั้นนะอ่ะเริ่ม ระหว่างรอนะคะเรามาทําความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะคะชื่อเต็มๆของมันก็คือเจเนสอินสเตลลี่เอเดเลสนะคะเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวบริเวณรอบดวงตาและริ้วรอยซึ่งถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อดูแลบริเวณที่มีการสูญเสียความยืดหยุ่นด้วยการพัฒนาสูตรอย่างพิถีพิถันผลลัพธ์ที่ได้คือริ้วรอยดูลดลง ความหมองคล้ำดูลดลงและอาการบวมของถุนใต้ตานั้นจางหายไปให้ผลลัพธ์ชัดเจนภายในไม่กี่นาทีแล้วยังสามารถใช้ลดเรือนบริเวริ้วรอยบริเวณหน้าผากร่องแก้มได้ด้วยเช่นกันเห็นผลในทันทีที่ใช้เช่นกันนะคะดูมาดูตัวนี้ว่าส่วนประกอบที่สำคัญของมันคืออะไรนะคะ i n s t a t l y a t e l e s นะคะเขาบอกว่ามี ingredient active ของมันก็คือสารที่ชื่อว่า a r g i n l i n e นะคะตัวนี้เขาบอกว่า เป็นกลุ่มโปรตีนกรดอะมิโน,โนที่มีขนาดเล็กแล้วก็มีความบริสุทธิ์นะคะถึง80%เลยทีเดียวช่วยให้เกิดการยับยั้งการทำงานของ SNAr complex ส่ N A R Com งผลให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าเนี่ยผ่อนคลายริ้วรอยต่างๆเนี่ยจึงดูลดลงนะคะ <c oughs> เขาบอกว่าตัวนี้มีการทดสอบการยับยั้งการทำงานของ SNAr complex ในห้องทดลองแล้วแล้วก็การทดสอบเนี่ยต่ออาสาสมัครด้วยนะคะพบว่า ลิ้วรอยรอบดวงตาเนี่ยฉเฉลี่ย17%เนี่ยดูลดลงนะครัภายใน15วันแล้วก็ลดลงอีก50%นะคะ,ฉะเฉลี่ย27%ในอีก30วันนะคะโอ้โหส่วนในด้านความปลอดภัยนะเขาบอกว่าได้มีการทดสอบการระคายเคือง และความเป็นพิษของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะโดยศึกษาผลกระทบต่อเซลล์ผิวกันเลยทีเดียวยีนเลยทีเดียวแล้วก็เซลล์ผิวที่บอบบางอย่างในช่องปากเนี่ยเขาก็เอาไปทดลองนะครับผลการทดลองนะคะสรุปว่าไม่พบอาการระคายเคืองและความเป็นพิษใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่ครับผ่านไปแล้วนะสองนาทีนะเนี่ยดูซิ จากที่ข้างนี้นะเคยเป็นแบบเป็นสองชั้นเหมือนข้างนี้เห็นไหมตอนนี้มันก็จะแบบเนียนเรียบขึ้นเลยปรืดขึ้นเลยทันทีเห็นไหมนี่แต่ว่าถ้าดูดีๆนะเกลี่ยไม่ดีมันจะเป็นครับคเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นคับคราเป็นเส้นๆเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นต,ต,นะตั้งแต่แรกนะต้องเกลี่ยให้ดีตั้งแต่แรกนะคะอืมเนี่ยอืมอ่าเห็นผลแล้วเนาะ นี่่อดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้เป็นไงต่างไหมนะคะ